ลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนโควิดผ่านไลน์หมอพร้อมง่ายๆทำไปพร้อมกันได้เลยนะคะ กดเข้าแอปไลน์จากนั้นค้นหารายชื่อหมอพร้อม กดเข้ามาที่ไลน์หมอพร้อม แล้วกดลงทะเบียนใช้งานหมอพร้อมค่ะ นี่ก็จะเป็นข้อกำหนดของการใช้ไลน์หมอพร้อมนะคะ เลื่อนลงมาด้านล่างกดยอมรับ จากนั้นกดยินยอม แล้วก็กดรับทราบค่ะ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการลงทะเบียนใช้งานหมอพร้อมนะคะ อันดับแรกก็คือใส่ชื่อโดยที่ไม่ต้องใส่คำนำหน้านะ ใส่นามสกุลค่ะ แล้วก็ใส่เลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักของเรานะคะ จากนั้นใส่วันเกิด เดือนที่เกิด แล้วก็ปีที่เกิดค่ะ จากนั้นก็ใส่เลขหลังบัตรประชาชนโดยที่ไม่ต้องใส่ขีดค่ะ แล้วกดถัดไป ระบบก็จะขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยนะคะ ว่าผู้ป่วยคนนี้อายุมากกว่า หกสิบ ปี ซึ่งเป็นไปตามกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการจัดสรรวัคซีนในรอบนี้ค่ะ และใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงไป จากนั้นเลือกจังหวัดที่เราต้องการที่จะไปฉีดวัคซีน เลือกอำเภอ แล้วก็เลือกตำบล แล้วก็กดบันทึกค่ะ รอระบบประมวลผลสักครู่หนึ่งนะคะ ในขั้นตอนที่หนึ่งนี้นะคะ เราลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากดปิดหน้านี้นะคะ เพื่อที่จะมาทำการจองฉีดวัคซีนต่อ กดไปที่จองฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เลยค่ะ ระบบก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ กดคำว่าจองเลยค่ะ เมื่อกดจองเสร็จเรียบร้อยแล้วกดคำว่ารับสิทธิ์ค่ะ และนี่ก็จะเป็นแบบคัดกรองก่อนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า หากมีข้อไหนก็ให้ติ๊กหน้าข้อนั้น แต่หากไม่มีก็ให้กดบันทึกได้เลยค่ะ แล้วก็กดถัดไป แล้วก็กดยินยอมค่ะ แล้วก็เลือกประเภทโรงพยาบาลนะคะ ก็จะมีให้เรากดเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลที่ใช้บริการประจำ โรงพยาบาลตามจังหวัด หรือว่าศูนย์ฉีดวัคซีนสนามค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เลือกจังหวัดที่เราจะไปฉีดวัคซีนนะ สุดท้ายก็คือเลือกโรงพยาบาลที่เราประสงค์ไปฉีดวัคซีนค่ะ แล้วก็ระบุวันเวลาตามที่สะดวก ซึ่งเราจะฉีดพร้อมกันนะคะ ก็คือตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายนเป็นต้นไป เมื่อเลือกวันเสร็จแล้วนะคะ เราก็ระบุช่วงเวลานะคะ ที่เราต้องการที่จะไปฉีดวัคซีน สุดท้ายกดยืนยันค่ะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้ก็คือเรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดปิดหน้านี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็มาเช็คข้อมูลของการจองวัคซีนของเรานะคะ ก็กดเข้ามา ถ้าต้องการเปลี่ยนแปลงการจองก็กดตรงนี้นะคะ แต่หากไม่เปลี่ยนก็กดปิดได้เลยค่ะต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการที่จะจองวัคซีนให้กับญาติพี่น้องหรือว่าคนไข้คนต่อไปนะคะ ก็กดแก้ไขข้อมูลส่วนตัวนะคะ จากนั้นก็คลิกไปที่แก้ไขข้อมูลส่วนตัวเลยค่ะ จากนั้นกดเพิ่มบุคคลอื่น แล้วก็เลือกความสัมพันธ์นะคะ ว่าเป็นญาติหรือว่าบิดามารดานะคะ แล้วก็ลงทะเบียนนะคะ เหมือนข้างต้นคลิปเลยค่ะ เมื่อเราลงทะเบียนนะคะ ครบทุกคนแล้วเราก็เข้ามาดูนะคะ ก็จะมีทั้งบัญชีของเราแล้วก็บัญชีของญาติเราแบบนี้นะคะ เพียงเท่านี้เราก็ลงทะเบียนจองวัคซีนโควิดเรียบร้อยแล้วค่ะ